มาทำ challenge สั่งเนื้อทุกชนิดบุฟเฟ่ว่างๆหม่าล่าชาบูไหมล่ะ
ดูซิว่าตัวไหนเด็ดตัวไหนโดนและจะกินหมดหรือเปล่ารู้วันนี้จะมากินหม่าล่านี่แต่งชุดจีนมาเลยนะ
เกาหลีที่ไหนจีน
กิโม กิโมโนเหรอ
ไม่ใช่
นี้กิ้งมาสาขาสีลมคอมเพล็กซ์ค่ะกินทั้งที่จัดชุดใหญ่ไปเลย แปดหกศูนย์ แล้วก็บุฟเฟ่ที่นี่ต้องมาขั้นต่ำสองคนขึ้นไปค่ะ
หม่าล่าผู้ดีนะ ตะเกียบยาวเนี่ยไว้คีบเนื้อจุ่มๆใช่ปะสลับมากินตะเกียบดำใช่ตะเกียบที่เข้าปากถูกหลักอนามัย
เนื้อมาครบแล้วก็ลุยกันเลยตอนแรกจะเป็นวากิวออสรับใครสายและลายฉ่ำๆนี่ต้องชอบด้วย chuck roll และ brisket พร้อมเนื้ออีกตัวที่ชอบลองจากวากิวลิ้นค่ะลิ้นอยู่ในแพ็ค ห้าเก้าเก้า ก็มีแล้ว
ห้าเก้าเก้า จะเปิดเฉพาะวันจันทร์ถึงพฤหัส
และที่นี่จะมีหม้อที่ไม่เหมือนใครสามารถเลื่อนขึ้นลงได้ค่ะเนื้อไม่หายแน่นอนน้ำจิ้มจะมีสี่สูตรหลักให้พนักงานปรุงให้ได้นะคะ
ตัวแรกจะเป็นน้ำมันงากระเทียม
ถ้าถามกิ้งว่าชอบอะไรที่สุดคือน้ำจิ้มถั่วค่ะ
มีความนัวแล้วก็ไม่เผ็ดเกินไปแน่ใจว่ากิ้งสั่งเผ็ดน้อยด้วยหรือเปล่าต่อด้วยน้ำจิ้มพอนสึกับไข่แดงสดและก็น้ำจิ้มหม่าล่าน้ำจิ้มแล้วก็น้ำซุปหม่าล่าที่เนี่ยที่แบบเผ็ดจนลิ้นชาค่ะ
เมนูที่อยากให้ลองคือลูกชิ้นกุ้ง
ลูกชิ้น homemade ไม่มีแป้งเส้นมันเทศแบบยาวพิเศษ
พูดกันถึงน้ำซุปเยอะมากที่นี่แปดอย่าง
ซุปหม่าล่าซุปโสม
มะเขือเทศผักกาดดอง
ต้มยำกระดูกไต้หวันรสเห็ดและก็หอยลาย
ตรงนี้เลือกเป็นหอยลายนะมีสายหอยอยู่นางมีความสุขจนแบบดุกดิกเลยอะตัดหอยซะหมดหม้อ
ตบด้วยของหวานค่ะอันนี้เรียกกุ๋ยหลิงเกามากับเยลลี่มะม่วงอัลมอนด์พุดดิ้งนี่จะหอมกุหลาบส่วนไอติม soft serve เนี่ยถ่ายรูปและเช็คอินจะได้คนละหนึ่ง
วิธีเลือกน้ำซุป
จะได้ signature สองและ standard หนึ่งส่วนบุฟเฟ่จะมีสามแพ็คนะคะ ห้าเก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 ้า
หก
แล้วก็ แปดหกศูนย์ บวกบวกมีทั้งหมดสามสาขาสุขุมวิทสามสิบสาม เทอร์มินอล ทเวนตี้วันอโศกและก็สีลมคอมเพล็กซ์ค่ะอยากกินหม่าล่าไปว่างๆนะคะ
ค่ะ